สวัสดีค่ะ ก็พี่ยุ้ยนะคะ Araya Sarikaphuti เอ่อ จะเรียกด็อกเตอร์อารยาหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้ แต่ว่า พี่ยุ้ยคิดว่ามันเป็นแค่ เรื่องทางโลกอะไรเงี้ย ก็เรียกพี่ยุ้ยไปแล้วกันเนาะ คือ ในเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ ตอนนี้ที่เป็นเป็นเรื่องเป็นราว อยู่แบบ ในโซเชียลหรืออื่นๆ ในเรื่องของ พี่เปิ้ลนะคะ พี่เปิ้ลจารุณีเนาะ พี่ยุ้ยแบบเอ่อรู้จักกับ สนิทกับพี่เปิ้ลมาสิบเดี๋ยวก่อนยี่ยี่สิบ ไทยทำเข้าปีที่ยี่สิบใช่ป่ะ พี่ยุ้ยสนิทกับพี่เปิ้ลเข้าปีที่ ยี่สิบเอ็ดค่ะ แล้วตอนที่พี่ยุ้ยกลับมาจากเมืองนอกอะใหม่ๆอะ เอ่อ ไม่ใหม่เท่าไหร่ก็ประมาณสัก กลับมาสามเจ็ดแล้วก็น่าจะรู้จักพี่ปองประมาณปีสี่หนึ่ง เอาหกหกลบสี่หนึ่งอ่ะพี่ยุ้ยก็รู้จักพี่ปองมายี่สิบห้าปีอ่ะ หลังจากรู้จักกับพี่ปองได้หกปีพี่ยุ้ยมารู้จักกับพี่เปิ้ล แล้วเราก็ เป็นเพื่อนกันตั้งแต่ตอนที่คนไทยยังไม่มีการแบ่งสียังไม่มีกีฬาสี เสื้อผ้าในตู้เราอ่ะ ยังใส่ได้แบบ ใส่สีอะไรก็ได้เพราะว่าก็เป็นคนไทยด้วยกัน จากนั้นก็เริ่มมีกีฬาสีเกิดขึ้น จะด้วยอะไรก็ต้องไปตามอ่านข่าวเอง ถัดไป จากนั้นก็จะมีเรื่องของพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมสุดซอย ซึ่ง เราก็เป็นคนหนึ่งอะที่ที่ไม่ได้เห็นด้วย แต่เราก็ เราก็แสดงสิทธิ์ตามสภาพเราอะ หนึ่งสิทธิ์หนึ่ง หนึ่งขาหนึ่งเสียงอะไรเงี้ย ตอนนั้นเนี่ยจำได้ว่ามันมีเสียงปืนเสียงระเบิดแล้วก็มีมีคนเจ็บแล้วก็มีคนตาย แล้ว ก็มีการปฏิวัติ เกิดขึ้น ซึ่งในตอนที่มีการปฏิวัติจริงๆส่วนหนึ่งอะค่ะเราก็รู้สึก ว่าดีจังเลยคนไทยไม่ต้องฆ่ากันเอง คือเราก็ไม่รู้หรอกว่า เรื่องมันจะดำเนินยังไงต่อไปแต่ว่าวินาทีนั้นเนี่ย บ้านเมืองสงบและราบคาบ แล้ว ส่วนตัวสำหรับคนที่อยู่ในเหตุการณ์บ้านอยู่แจ้งวัฒนาได้ยินเสียงปืน เสียงระเบิดทุกวันเลยตรงทางฝั่งแจ้งวัฒนาอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราออกจากบ้านทีหนึ่งพ่อเราแม่เราลูกเรา ครอบครัวเรา ก็ไม่รู้ว่าเราจะได้กลับบ้านหรือเปล่า แล้วอยู่ๆก็มีนายทหารลุกขึ้นมา จัดการให้มันราบคาบ พูดตรงๆส่วนตัวพี่ยุ้ยก็รู้สึกขอบคุณ พี่เปิ้ลกับพี่ยุ้ยเป็นเพื่อนสนิทกัน แล้ว ก็ดำเนินมาถึงมีการเลือกตั้งอะในวันที่สิบสี่พฤษภาที่ผ่านมา ซึ่งเราก็ เราก็เห็นคะแนนแล้วล่ะแล้วเราก็รู้อยู่แล้วว่า ท่านนายกอ่ะ คงจะแบบ ท่านก็เป็นเสียงส่วนน้อยแล้วตอนนี้ที่เห็นตามประชามติ หรือว่าเสียงที่เลือกเข้ามาตามระบอบประชาธิปไตยการเมืองอะไรอย่างนี้ต่างๆนานา สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยพี่ยุ้ยก็นั่งคุยก็นั่งกินข้าวอ่ะกับพี่เปิ้ลพี่ปองแล้วก็ ก็เป็นไอเดียพี่ยุ้ยอีกอ่ะพี่ยุ้ยต้องการที่จะไปขอบคุณท่าน โดยที่แบบแค่นั้นเองแล้วพี่ปองก็บอกว่าเอ้ยเราเอาแบบช่อดอกไม้ไปไหม แล้วพี่ยุ้ยเคยเคยได้ช่อดอกไม้มาอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเรา เออเข้าใจความตั้งใจของคนที่เอาดอกไม้มาไม่ว่าเราจะเปิดงานหรืออะไรแต่ว่าเสร็จแล้วเราเสียดายค่ะเราก็ไปถวายพระจนแบบหิ้งพระเต็มเราก็เลยรู้สึกว่าดอกไม้ก็คงไม่ได้แบบเอาไปทำอะไรเนาะเอาของกินแล้วกันแล้วเราก็มี มีเอ่อฟาร์มฟาร์มที่เราทำเป็นต้นแบบให้เกษตรกร เพราะว่าพี่เป็นประธานมูลนิธิยุวยุวเกษตรของประเทศด้วยก็อยากจะทำฟาร์มต้นแบบให้เกษตรกรไทยเนี่ยได้มาก๊อปปี้ค่ะทั้งกิ่งพันธุ์และอื่นๆก็สรุปง่ายๆว่าเราก็เอาผลิตผลที่เราทำขึ้นมาซึ่งเป็นเกษตรปลอดภัยก็คือเมลอนกับมะเขือเทศเนี่ย ก็จะไปมอบให้ท่านนายกแต่ว่าเราไม่รู้หรอกว่าวันนั้นนักข่าวจะเยอะ แล้วไม่รู้เลยเลยคือตอนแรกก็นัดกันบ่ายบ่ายโมงพี่ปองก็ไลน์มาบอกว่าเนี่ย เออท่านน่ะมาสี่โมงครึ่งเราก็เลยบอกว่าเออสี่โมงครึ่งวันนั้นพี่เปิ้ลน่ะคาดคาดแมสไปด้วยสีดำ แล้วก็ไม่ได้คิดว่าใครจำได้เพราะพี่เปิ้ลก็ใส่แว่นดำก็คิดว่าเราเหมือนขอบคุณแล้วก็ แล้วก็จบกัน แต่มันไม่จบแค่นั้นเพราะว่าพอท่านนายกมาแล้วพี่เปิ้ลได้มอบแล้วอ่ะ ก็มีคำถามบางคำถามของนักข่าวที่ท่านยังไม่สะดวกจะตอบเพราะท่านยังไม่ได้ประชุมพรรคอะไรเงี้ย ท่านก็เดินขึ้นลิฟต์ไปเลยค่ะ แล้วกลุ่มพี่ๆนักข่าวก็เลยหันมาทางพี่เปิ้ล แล้วพี่เปิ้ล เขาก็เป็นคนแบบตรง ก็พูดในสิ่งที่เขาเขาคิดค่ะแล้วเขารู้สึกอยู่ในใจพี่ยุ้ยนี่เป็นเพื่อนกับพี่เปิ้ลมายี่สิบปีพี่ยุ้ยรู้จักเขาแล้วก็ พี่ก็เคารพเขาอะ ในความที่เขารัก รักชาติไทยที่เป็นเราอย่างแบบเนี้ย คือเราอยู่เราเกิดมาเราก็เห็นในหลวงแล้วตั้งแต่ฝาบ้าน เราก็ไหว้ ไหว้รูปอะค่ะ พี่ยุ้ยอยู่แบบเซนโย เราเราก็ไม่ได้ไหว้เฉพาะรอเก้าแบบวันวันที่มีแบบพระบรมรูปเอ่อยี่สิบสามตุลาพวกเราเซนโยก็ต้องเดินไปที่พระบรมรูปเอ่อส่งม้า เราก็ไหว้รอเก้าพี่มีโอกาสมาทำงานรับใช้ เอ่อสมเด็จพระเทพตามคุณพ่อ คือที่บริษัทก็ติดทางรูปหลอดสิบรูปราชวงศ์ ที่สวนมีตั้งแต่พระเจ้าตากสินเลยอย่างเงี้ยพระนเรศวรพระแม่จามเทวี และอื่นๆอย่างเงี้ยค่ะ สรุปว่าสิ่งที่พี่เปิ้ลพูดเนี่ยมันกลายเป็นประเด็นให้ คนที่คิดต่างเนี่ยมา พี่ยุ้ยอาจจะใช้คำว่าล่วงละเมิด แล้วใช้ถ้อยคำที่ไม่สุภาพ พี่ยุ้ยก็อยากจะมาเล่าให้กับพวกเราค่ะ พี่น้องไทยทำฟังว่าเรื่องมันเป็นมาแบบนี้แหละ ถามว่าพี่เปิ้ลเขาจะรู้สึกแย่ไหมพี่ยุ้ยบอกเขาว่าไม่ต้องอ่านก็ได้ พี่ยุ้ยเป็นพวก เขาเรียกว่าอะไรดี เออ พี่ยุ้ยเป็นพี่เปิ้ลเป็นคนที่แคร์ทุกคน พี่ยุ้ยเป็นมนุษย์ อีกสไตล์หนึ่ง แล้วพี่ยุ้ยก็คิดว่าแบบ ก็ ทุกคำด่ามันมีราคาอยู่แล้วล่ะ ไม่ว่ามันจะเป็นยังไงก็ตาม พี่เปิ้ลคงไม่ได้ดำเนินอะไรเองอ่ะก็คงเป็นเพื่อนพี่เปิ้ลคนนี้แหละ แต่ก็จะบอกว่า ถ้าต่างคนต่างอยู่ความคิดต่างมันเกิดขึ้นได้อะ ก็เป็นเป็นยุคที่เกิดมาจนอายุเท่านี้ก็เพิ่งเห็นคนไทยลุกขึ้นมา มอง กันเองแล้วคิดว่าเอ้ยอีกคนอยู่ฝ่ายไหนเนี่ยหรือนู่นนี่นั่นซึ่งมันไม่เคยเกิดมาก่อน ย้อนกลับไปอ่านก็จะรู้ว่ามันมันเกิดจากอะไร ทุกวันนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะก็ ทำมาหากินไปค่ะเป็นอาจารย์ช่วยคน ทำเกษตร แล้วก็ขอบคุณนะคะพี่น้องไทยทำที่ เคียงคู่กันมาและยังเคียงคู่กันต่อไปรับรองว่าพี่ยุ้ยพี่เปิ้ลมีข่าวดีแน่นอน ก็อยากให้ทุกคน เข้มแข็งหลายๆคนก็โกรธแทนนู่นนี่พี่ยุ้ยคิดว่าเรา วันนี้พี่ยุ้ยก็หลงไปด่ากับอวตารใครก็ไม่รู้ <laughs> คือเราก็ไม่รู้จักเขาเขาก็ไม่รู้จักเราคุยกันไปคุยกันมาก็เหมือนไม่ได้ใช้ภาษาเดียวกันอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่าเสียเวลาโบชัวก็เขียนไม่ทันผลิตภัณฑ์ก็กำลังจะออกมาแล้วก็ยังมีรายการที่ ทีวีอ่ะเดี๋ยวบอกทีหลัง ก็อยากจะมาชี้แจงว่าเกิดอะไรขึ้นกับพี่เปิ้ลพี่เปิ้ลไม่ได้หิวแสงแน่นอนถ้าพี่เปิ้ลหิวแสงเนี่ยในเก้าปีอ่ะเขาไปหาลุงตู่ ได้อยู่แล้วอ่ะขอไปพบ เพื่ออะไรก็ตาม เราไปในวันที่ท่านไม่ได้ มีตำแหน่งสูงสุดแน่นอนคือเราไปในวันที่ท่านไม่ได้มีเสียงสูงสุดแต่เราไปเพื่อขอบคุณและตั้งใจแค่นั้นจริงๆแต่เหตุมันก็เป็นแบบนี้ค่ะ ขอบคุณนะคะ